สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative อีกครั้งในวันนี้เราก็อยู่ในสกู๊ป Godzilla ครับแต่ไม่เล่าไคจู วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับอนิเมะ Godzilla ที่จะฉายเดือนพฤศจิกายนนี้เองนะครับ ก็ตอนนี้มีข่าวเพิ่มเติมอัปเดตเกี่ยวกับการ์ตูนนี้มาแล้วนะครับซึ่งอย่างที่เห็นก็คือเป็นภาพโปสเตอร์ซึ่งถ้าไม่มีโลโก้ Godzilla ฉันก็ฉันก็ดูไม่ออกว่าคือหนัง Godzilla เลยนะ เพราะแน่นอนพระเอกของเรื่องมันยังไม่โผล่มาไงยังเก็บเป็นความลับอยู่ยังไม่รู้ว่า Godzilla เวอร์ชันใหม่ดีไซน์เป็นยังไงนะครับแต่ที่เห็นก็คือตัวโทนมันค่อนข้างไซไฟมากแบบหุ่นยนต์ผมนึกถึงหนังอวตารอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง Godzilla Anime นั้นได้ชื่อเต็มมาแล้วคือ Godzilla Monster Planet นั่นเองนะครับ ก็สร้างโดยโตโฮร่วมกับ Anime Polygon Pictures นะครับ แต่ที่เจ๋งคือเขาวางแผนจะสร้างเป็นหนังไตรภาคโอ้โห แสดงว่าเรื่องมันต้องยาวแล้วก็ยิ่งใหญ่แน่นอน ซึ่งจะเข้าโรงญี่ปุ่นเนี่ยเดือนพฤศจิกายนสองพันสิบเจ็ดแต่ทั่วโลกเขาจะฉายลง Netflix แทนนะครับ ซึ่งก็รอปลายปีเราถึงจะได้ดูกัน ซึ่งอย่างที่บอกไปโปสเตอร์มันยังไม่ได้เห็นตัวพระเอกของเรา Godzilla นะครับ ส่วนเรื่องย่อนั้นเขาก็มีมาแล้วนะครับในเรื่องย่อนั้นเขาสรุปเลยว่าอันนี้เอามาจาก J-Hero นะครับ วันหนึ่งในฤดูร้อนในศตวรรษที่ยี่สิบนะครับมนุษยชาติได้รับรู้แล้วว่าพวกเขานั้นไม่ใช่ผู้ครองโลกใบนี้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ เพราะในโลกนี้มันมีไคจูที่ อยู่จุดสูงสุดของเผ่าพันธุ์อยู่สูงสุดของห่วงโซ่อาหารซึ่งนั่นคือโกจิล่าหรือ Godzilla นั่นเอง ซึ่งก็เป็นสงครามระหว่างมนุษย์กับเหล่าไคจูนะครับซึ่งกินเวลามากว่าห้าสิบปีนะแต่แน่นอนนั้นมนุษยชาติเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปในปีสองพันสี่สิบแปดมนุษย์หนีครับคือแบบสู้ไม่ไหวก็เลยเริ่มแพ้อพยพมนุษย์หนีออกจากโลกแทนนะครับ แต่ด้วยสภาพดาวใหม่ที่ไปอยู่เนี่ยคือมันอยู่ไม่ได้ดังนั้น จึงจำเป็นต้องกลับมาอีกแล้วกลับมาใหม่ซึ่งตัวละครเอกของเรานะครับพี่รอคนนี้ฮารุโอะเด็กหนุ่มที่โดยสารกับยานเนี่ยเขาแค้น Godzilla มากเพราะว่าตัว Godzilla เนี่ยมันฆ่าพ่อแม่เขาตั้งแต่ตอนอายุเขาอายุสี่ขวบเนี่ย คือแบบเขาถูกพ่อแม่ถูกฆ่าตายต่อหน้าต่อตาเลยซึ่งแน่นอนว่าเขาแค้นมากเขาเก็บความปรารถนาความแค้นในใจว่าเขาจะกลับโลกนี้แล้วโค่น Godzilla เพื่อทวงโลกนี้คืน และพอได้กลับโลกเนี่ยปรากฏว่าโลกอ่ะได้ผ่านมา สองหมื่น ปีแล้วและสภาพโลกก็เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองและโลกนี้ก็ถูกปกครองโดยเหล่าไคจูนะครับซึ่งนำโดยโกจิล่านั่นเอง ก็อย่างที่บอกไปคือเหล่าไคจูแสดงว่ามันไม่มี Godzilla แค่เผ่าพันธุ์เดียวมันจะมีไคจูหลายชนิดของโตโฮทั้งเก่าทั้งดังและไม่ดังนะครับ ก็อย่างตัวแรกเลยคามาคุรัสเป็นไคจูตั๊กแตนตำข้าวที่โผล่ใน Son of Godzilla นะครับเป็นไคจูที่ดูธรรมดาธรรมดา แล้วก็ตัวโดโกล่าซึ่ง ตอนผมเห็นโดโกล่าผมต้องนึกอยู่นานว่าตัวอะไรวะ อ๋อมันเป็นไคจูที่รูปร่างคล้ายๆแมงกะพรุนนะครับผมเคย ดูหนังอันนี้มาก่อนแต่ลืมไปแล้วนานๆมากเลยครับ แล้วก็ไม่ใช่ไคจูในจักรวาล Godzilla ด้วยแล้วก็ตัวนี้ดังหน่อยราดอนหรือโรแดนนั่นเองนะครับนกยักษ์ไคจูนะครับแล้วก็แองกิลัสโอนี่ก็ยังพอดังอยู่เขาเป็นคู่ปรับตัวแรกของ Godzilla นั่นเอง แล้วก็เฮโดล่าอู้ตัวนี้เวอร์ชันการ์ตูนผมว่าน่าจะมาแบบปวดตับเพราะต้องโหดแต่เพราะความสามารถในเวอร์ชันเดิมมันก็โหดอยู่แล้วใช่ไหมที่แบบ พิษในอากาศแล้วคนก็แบบตายละลาย แล้วก็ตัวดากาล่าครับตัวนี้โผล่ในรีเบอร์ออมทรานะครับซึ่งก็ไม่ใช่จักรวาล Godzilla โดยตรงนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าพี่แกเอาไคจูจากหนังเรื่องอื่นมาใส่หลายตัวอยู่นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เขาอัปเดตมาคือ ออก้านั่นเองออก้าก็โผล่ใน Godzilla Millennium นะครับ Godzilla สองพัน ส่วนตัวละครที่เป็นมนุษย์นะครับก็เขาอัปเดตมาทั้งหน้าตาตัวละครซึ่งลายเส้นดูก็รู้เลยว่าเพราะมันเป็นสตูดิโอที่ทำอนิเมะเรื่องซิโดเนียนะครับก็เลยเป็นแอนิเมชันกึ่งสามมิติคือใช้คอมพิวเตอร์ช่วยเกือบทั้งเรื่องนะครับ ก็คนแรกก็คือกัปตันฮารุโอะซากากินะครับพากย์โดยมิยาโนะมาโมรุพระเอกของเรานั่นเองแค้น Godzilla มากจนอยากจะเขียนชื่อ Godzilla ใน Death Note ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนพากย์คนเดียวกันคนต่อมาซากุริทาคาฮิโร่นะครับพากย์เป็นผู้หมวดเม็ดไฟเม็ดไฟนะครับน่าจะอ่านประมาณเนี้ย ซึ่ง เขาก็ยังไม่อธิบายตัวละครอื่นมากว่าแบบเขาจะมีปมอะไรนะครับ ซึ่งดูจากคนพากย์แล้วก็คงขับในแม่เก่งอ่ะแล้วคนนี้น่ารักมากนะครับนักพากย์หญิงคนเดียวที่ประกาศมาตอนนี้นะครับฮานาซาวะคานะนะครับ พากย์เป็นจ่ายูโกะทันนี่นะครับหน้าตาตัวละครก็ดูน่ารักดีนะจะตายกัน อีกคนนึงก็คือโทโมคาสึซุกิตะนะครับพากย์เป็นผู้พันมาตินลาซารีนะครับ คนพากย์คนเดียวกับกิโทกินั่นเอง คนต่อมาก็ยูคิคาจิพากย์เป็น ผู้หมวดอดัมบินเบนเดลว่าจะอะไรสักอย่างนี่แหละครับอังกฤษไม่ค่อยดี <laughs> อีกคนหนึ่งจูนิจิสวาเบะพากย์เป็น พากย์เป็นมูลูกูลูการูกู <laughs> สงสัยต้องไปฝึกอ่านใหม่ครับมูลูเอลูกาลูกูอะไรประมาณนี้แหละ ซึ่งตัวละครก็มีอัปเดตมนุษย์มาแค่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงความเป็นไปได้ของการ์ตูน Godzilla เรื่องนี้กัน ก็มาเป็นแอนิเมชันไตรภาคแต่ว่าเนื้อหาอาจจะสเกลอาจจะค่อนข้างกว้างอยู่ แต่ผมกลัวคนเขียนบทมากคุณเกนเนี่ยอุโรบุกิอุโรบุชิเกนเนี่ย เขาเป็นคนเขียนบทสไตล์แอนิเมชันปวดตับมาก่อนไงทั้งมาโดกะมาจิกะเฟซิโร่เนี่ย และแบบ ที่ผ่านมา Godzilla มันจะไม่ปวดตับอะไรมากชิน Godzilla นี่เริ่มแบบดูเริ่มปวดตับมากขึ้น ซึ่ง ซึ่งถ้าเกิดสมมุติแบบใครดู Godzilla แบบสไตล์ใสๆมาตลอดแล้วจู่มีไอแอนิเมชัน Godzilla นี่ขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะได้เห็นแบบตัวละครตัวขาดหัวขาดอะไรงั้นก็ได้นะ ซึ่งผมเดาว่าในเวอร์ชันนี้เชื่อว่าตัวละครมนุษย์หลายคนน่าจะตายคือแบบ แล้วเรื่องน่าจะเข้มข้นอ่ะ ซึ่งก็เป็นทางเลือกใหม่ของหนังชุด Godzilla ครับและที่ผ่านมาขายทั้งเด็ก ขายคอหนังบู๊คอหนังไคจู ขายคอพวกคอหนังการเมืองนะครับ ซึ่งคราวนี้ก็เลยเปลี่ยนอ่าในหาทางเลือกใหม่ของหนังชุด Godzilla ให้เป็นการ์ตูนบ้างแอนิเมชันแนวโหดๆบ้างนะครับเนื้อหาดูจริงจังหนักแน่นดูจากเนื้อหาแล้ว น่าจะแบบ ดูแบบสิ้นหวังอ่ะอาจจะมีอารมณ์แบบสิ้นหวังมากและเท่าที่เดาอ่ะก็หลายคนบอกว่าตัวละครอย่าง อย่างตัว Godzilla เนี่ย หลายคนเดาว่าไอตัว Godzilla ในภาคนี้น่าจะโหดกว่าชิน Godzilla เพราะอะไรเพราะไอชิน Godzilla พลังขนาดนั้นนะก็ทำให้คนทั้งโตเกียวเพ่นใช่ไหมอันนี้คือคนทั้งโลกอ่ะคนทั้งโลกอพยพหนีแสดงว่า เหล่า Godzilla พลังมันต้องแบบโมแบบมหาศาลน่ะหรือไม่ก็มีไคจูเยอะไคจูแบบมันเหมือน โจมตีไปทั่วโลกไงมนุษย์สู้ไม่ได้ก็เลยเพ่น ซึ่งก็ดูกันต่อไปว่าตัว Godzilla ที่โผล่มานั้นหน้าตาจะเป็นยังไงครับก็เราก็อัปเดต ต่อไปในอนาคต ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดใครอยากจะดู Godzilla Monster Planet อาจจะต้องบริหารตับดีๆนะครับ เพราะไม่งั้นเราอาจจะแบบโอ้โห hurt จิตตกอะไรประมาณนั้นก็เป็นได้นะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยสันทัดอนิเมะในปวดตับเท่าไหร่ด้วย ก็จะไงไปแฟนก็ยังไงก็ต้องไปดูแล้วแหละ ก็จบไปแล้วสำหรับ ข่าวข่าวของ Godzilla Monster Planet นะครับถ้าเกิดมีข่าวเกี่ยวกับตัว Godzilla ผมมาก็จะมาอัปเดต เพิ่มเติมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ